แจ้งข่าวดีสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมรับเงินตกเบิก 5 เดือนค่ะ ส่วนวันเวลาในการจ่ายเงินเป็นวันไหนวันนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารว่าในส่วนของทางกระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการจ่ายเงินให้กับคุณผู้ชมกลุ่มนี้ได้เร็วสุดวันไหน และในส่วนของการรับเงินในครั้งนี้จำนวนเงินที่ได้รับแล้วก็เติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้คนละเท่าไหร่ได้ทุกคนหรือไม่ ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap ค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศยังคงอัปเดตการจ่ายเงินให้กับคุณผู้ชม ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งข่าวดีจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะกรมกิจการผู้สูงอายุค่ะ ออกมาเปิดเผยข้อมูลล่าสุดว่าจะมีการอนุมัติจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุเป็นลักษณะของการจ่ายเงินตกเบิกโดยกรมบัญชีกลาง จะโอนเงินงวดแรกภายในเดือนเมษายนนี้ก็คือปลายเดือนเมษายนนี้ ส่วนวันและเวลาวันนี้เรามาติดตามค่ะ ในการจ่ายเงินครั้งนี้ตกเบิก 5 เดือนเลยนะคะคุณผู้ชมมีเกณฑ์การจ่ายเงิน เดี๋ยวเรามาตามกันเลยค่ะสำหรับบัตรคนจนในกลุ่มผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐประจำปีงบประมาณ 2565 นะคะ ซึ่งทางพม.ได้มีการอนุมัติโดยคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุ อนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพให้กับผู้สูงอายุเดือนละ 50 บาทถึง 100 บาทสำหรับปี 2565 โดยเกณฑ์จากการจ่ายเงินผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ในวงเงินรูดซื้อสินค้าเดือนละ 300 บาท จะได้รับเงินสงเคราะห์เดือนละ 100 บาทค่ะ ซึ่งถ้าหาก 5 เดือนจะได้รับอยู่ที่ 500 บาทนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรูดซื้อสินค้า 200 บาทต่อเดือนจะได้รับเงินสงเคราะห์ 50 บาท ถ้าสมมติว่า 5 เดือนนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่ 250 บาท โดยในการจ่ายเงินในปีงบประมาณ 2565 จะแบ่งจ่ายออกเป็น 2 ช่วง คือช่วงแรกจะเป็นเงินตกเบิก 5 เดือนเลยค่ะ โดยทางกระทรวงการคลังจะเริ่มโอนเงินในเดือนตุลาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ และก็โอนเงินงวดแรกเข้าผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในส่วนของการระบุวันจ่ายเงินตอนนี้แจ้งไว้แค่ว่าปลายเดือนเมษายนน่าจะเร็วๆนี้ค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของการโอนเงินแล้วก็เติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ในส่วนของเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน 2565 กรมบัญชีกลางแจ้งชัดว่าจะมีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกเดือนในลำดับต่อไปค่ะ ในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้สำหรับผู้สูงอายุที่จ่ายเงินสงเคราะห์ยังชีพสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะคะ ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปีงบประมาณ 2565 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอายุ 60 ปีขึ้นไป โดยกรมบัญชีกลางจะมีการโอนเงินงวดแรกใน 5 เดือนปลายเดือนเมษายนนี้ไม่ได้รับทุกคนนะคะ เอาละค่ะ ข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ